สวัสดีครับทุกท่านครับ เดินทางอีกแล้วครับคุณผู้ชม ตอนนี้ก็ทำคลิปที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับ เป็น terminal ใหม่ ก็จะเดินทางไป ดูลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอลขออนุญาตไปฉลองแชมป์ก่อนก็แล้วกันนะครับคุณผู้ชม อืม ก็ ต้องขอขอบคุณ Japan Airlines นะครับเป็น Official Airline Partner ของลิเวอร์พูลนะครับ สุดยอดมากๆ พวกเราสยามสปอร์ตได้ตั๋ว สี่ ใบ นะครับ ผมเป็นหนึ่งในนั้นอีก สาม ก็มีลิตเติ้ลโจไก่ป่าทางนู้น ก็จะได้ชมแบบ เต็มที่เป็นบรรยากาศของการฉลองแชมป์ลิเวอร์พูลทั้งเดือน คือพอมันได้แชมป์เร็วเนี่ย มันก็ฉลองกัน แฟนบอลมีความสุขมาก ผมก็อยากให้แฟนทีมอื่นได้มีความสุขบ้าง แต่ว่าตอนนี้ขอเป็นลิเวอร์พูลก่อนนะครับ ก็จะเดินทางเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยทำคลิปก่อนล่วงหน้า ประเด็นข่าวนะ วันนี้ที่อยากจะพูดก็คือ เรื่องของเควินเดอบรอยน์หัวกับข่าวลือ นะครับ ความเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหน รวมทั้งถ้าได้มาจริงๆจะเหมาะหรือไม่อ่านั่นก็เป็นหนึ่งในประเด็น ส่วนเรื่องมิเกล อาร์เตต้าเนี่ยผมขอผ่านแล้วกัน ผมขี้เกียจไปยุ่งพวกเรื่องดราม่านะ ผมว่าคืออาร์เตต้าเขาก็มีสิทธิ์พูดอะไรของเขาได้นะครับ คราวนี้ผมก็เช็คข่าวไปด้วยว่าอะไรที่น่าสนใจ เออ อ่ะเอาเรื่องของเดอบรอยน์ก่อน แล้วเดี๋ยวมีเรื่องของลีกชาวนา ลีกชาวนาเป็นยังไง ผมว่าแฟนบอลรู้จักดีว่าลีกชาวนาเป็นอย่างไร เรื่องของเดอบรอยน์เนี่ย เรื่องของเรื่องมันก็คือว่าไอ้สกายอิตาเลียเนี่ยเขาไป ปล่อยข่าวลือ ของผมต้องใช้ว่าข่าวลือนะเขาบอกว่าเนี่ยลิเวอร์พูลเนี่ย offer หรือยื่นข้อเสนอให้กับเดอบรอยน์แล้ว นี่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 นั่น เชื่อมโยงว่าเดอบรอยน์เองยังอยากจะเล่นในพรีเมียร์ลีกคือคือข่าวที่มันออกมาเพราะว่าเดอบรอยน์อยากเล่นในพรีเมียร์ลีกนะครับคิดว่าตัวเองยังเล่นได้สองก็คือเขาเป็นแฟนลิเวอร์พูลตั้งแต่เด็ก เพราะมันมีบทสัมภาษณ์ตอนเด็กว่าเดอบรอยน์เนี่ย เป็นแฟนลิเวอร์พูลนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นข่าวที่มันเชื่อมโยงกันตรงนี้อ่ะโอเค เอาอะไรก่อนข้อเท็จจริง อ่ะข้อเท็จจริงเนี่ยล่าสุดบรรดาสายหงส์ เหยี่ยวข่าวสายหงส์หลายๆคนเนี่ยเขาออกมา รายงานว่าไม่จริงยังไม่มีการ offer ใดๆทั้งสิ้น นะครับและเดอบรอยน์ไม่น่าจะเป็นเป้าหมายของลิเวอร์พูล เรื่องนั้นผมขอสรุปทีหลังนะ ว่าเป็นเป้าหมายหรือไม่เป็นนะครับ เอาเรื่องที่สองก่อนก็คือว่าถ้ามันเป็นจริง ถ้าเดอบรอยน์ จะมาเป็นนักเตะลิเวอร์พูล นะครับในวัย สามสิบ plus เนี่ยสามสิบ บวกกว่าเนี่ย คุณผู้ชมเห็นด้วยไหมผมลงซาวเสียงใน X Social Media ของผมในเพจ Jackie เนี่ย ทุกคน กว่า แปดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่เห็นด้วยนะทุกคนบอกเอา เอามาเป็นเอามาเป็น อะไหล่ในแดนกลางเอามาทำเกม มาเปิดบอลเตะมุมยิงไกลยิงฟรีคิก มาเชื่อมเกมกับข้างหน้า แล้วมีการผ่านบอลลูกได้เสียไม่ต้องเล่นเยอะอ่าทุกคนบอกว่า อยากได้ ไม่ได้ติดว่าเป็นแฟนลิเวอร์พูลมาตั้งแต่เด็กไม่ใช่แต่อยากได้ด้วยความสามารถ ถ้าถามผม ผมก็เห็นด้วยนะ ผมคิดว่าก็ไม่เสียหายนะครับ ก็ไม่เสียหายถ้าจะเอาเดอะบรอยน์มา คือผมมองว่ากำไรมากกำไรน้อย กำไรมากกำไรน้อย แล้วมันก็แสดงเห็นว่าริชาร์ดฮิวส์ผู้อำนวยการกีฬาลิเวอร์พูลเนี่ยเหมือนพยายามจะฉีกกฎ business model ของ เอฟ เอส จี ที่จะไม่เซ็นสัญญากับนักเตะอายุมาก สามสิบ บวก จะเน้นพัฒนาฝีมือ ได้นักเตะเกรด B อายุน้อย แล้วเพื่อจะขายทำกำไรอะไรแบบนั้นอ่าเพราะว่าเวอร์จิลฟันไดกับโมซาลาเซ็นแล้วถูกไหม นั่น สามสิบ บวกเลยนะเออคิดว่าแบบนั้นนะในทางฟุตบอล แต่ว่าเอาละผมเชื่อว่าทุกคนคงเห็นด้วยเหมือนกันกับผมว่าเดอะบรอยน์เนี่ยเหมาะกับลิเวอร์พูลแน่ๆ เป็นอะไรเล่นได้ หกสิบเจ็ดสิบ นาที เลือกถ้วยเล่น เลือกเกมใหญ่บิ๊กแมตช์ต้องมีเดอะบรอยน์บอลสโมสรยุโรปต้องมีเดอะบรอยน์อะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องให้ไปเล่นทุกนัดเจอทีมท้ายตารางก็ไม่จำเป็น หรืออาจจะปล่อยมาช่วง สิบห้ายี่สิบ นาทีท้ายอะไรอย่างเงี้ยนะ ผมเชื่อว่าทุกคนเห็นด้วย คราวนี้ความเป็นไปได้ มันก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับ คือเราจริงๆเราปิดประตูไม่ได้ เรื่องของการซื้อขายเนี่ยเราปิดไม่ได้ แต่ความเป็นไปได้ ในเมื่อลิเวอร์พูลมีนักเตะอายุเกิน สามสิบ แล้วหลักๆเนี่ยสองคนคือโมซาลาห์แล้วก็ฟันไดค์ค่าจ้างสองคนนี้รวมกันก็เกือบล้านปอนด์แล้วนะเก้าแสนแน่ๆมีนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อได้นักเตะอายุมากเกิน สามสิบสอง คนแล้ว แล้วจะมีอีกเหรอ มองถึงความเป็นไปได้ของเดอะบรอยน์นะครับ ก็คุณผู้ชมอายุ สามสิบ บวกอีกคนหนึ่ง แล้วค่าจ้างเดอะบรอยน์เนี่ยไม่น้อยนะ มันหลัก สามแสน ขึ้นนะคือตัวเลขมันไม่ชัดเจนแต่ว่ามันโอ้ถ้าคุณไม่ไม่เซ็นเทรนต์สองแสนห้าหรือเกือบสามแสนแล้วคุณมาเซ็นเดอะบรอยน์เนี่ยผมว่าแฟนบอลก็มันก็ตังหงิดตังหงิดอยู่แต่คือแฟนบอลก็อยากได้แล้วนะถ้ามองในความเป็นไปได้ ผมว่ามีความเป็นไปได้น้อย อย่างที่แหล่งข่าวสายหงส์ลิเวอร์พูลก็พยายามลงข่าว เพราะนั้นเนี่ยก็เราแยกส่วนกันเท็จจริงอีกเรื่องหนึ่งเราอยากได้ไหมเขาเหมาะไหมเหมาะ แต่ความเป็นไปได้ realistic นะครับ realistic เนี่ยมันมันมันไม่เป็นจริงเช่นนั้น เพราะนั้นเนี่ยผมก็เลยมองว่าเป้าหมายอื่นน่าจะเหมาะกว่านะครับ เรามีความต้องการแบ็คขวาตัว spare เซนเตอร์หรือก็ตั้งแบ็คซ้ายอ่ะแบ็คซ้ายนี่สำคัญเลย ผมว่าข่าวมิลอสเคอร์เคสหรือเซนเตอร์อย่างดีนเฮาเซนเนี่ยก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ แล้วก็กองหน้าสล็อตที่จะขายออกไปสล็อตหมายถึงว่าตัวโควต้าที่จะขายออกไป แล้วจะซื้อใครเข้ามาเนี่ยซึ่งตอนนี้ดาร์วินนูนเยสเป็นนักเตะที่โดนวิจารณ์เยอะ แล้วก็มีข่าวว่าน่าจะไม่น่าจะได้อยู่นะครับ ไม่น่าจะได้อยู่เออเพราะฉะนั้นก็เป็นสิ่งที่รอดูนะครับ เรื่องเดอะบอยเนี่ยผมมองว่าเขาอาจจะขายข่าวอะไรก็แล้วแต่นะอืมแต่ในความเป็นจริงเนี่ยมันมีความเป็นไปได้น้อยนะครับ น้อยจริงๆลิเวอร์พูลน่าจะหาเป้าหมายอื่นนะครับ อย่างที่นักข่าวสายหงเขาเขาได้นำเสนอนะครับอ่ะมาเรื่องของลีกชาวนาลุยส์เซลิเก้อืม โค้ชเปเชเนี่ยพอผ่านอาร์เซนอลได้แล้วมิเกลอาร์เตต้าเขาก็พูดว่าเขาเล่นดีกว่าแต่แพ้อะไรเงี้ยซึ่งหลุยส์เอนริเก้บอกว่าไม่รู้แหละแต่เขาเล่นดีกว่าแต่ผมยิงมากกว่า แล้วก็แสดงเห็นว่าลีกชาวนาที่พวกคุณล้อกันเนี่ยตอนเนี้ย มาล่ออาร์เซนอลล่อลิเวอร์พูลล่อวิลล่าเขาบอกเขาล่อสี่ทีมเลยนะจากอังกฤษ อืมฉะนั้นเนี่ยนี่เป็นสิ่งที่หลุยส์เอนริเก้เขาก็แบบพูดถึงนะครับ เออเมื่อวานคอนหลงนี่ก็อย่างที่ผมพูดไปแล้วนะครับ มันมันเป็น
Attention please
เปเชเป็นเป็นทีมที่
passenger Abraham Suzanne Passenger Abraham
มีคุณภาพมีประสิทธิภาพ
Suzanne
นั้นอินเตอร์ก็ประมาทไม่ได้หลุยส์เอนริเก้พูดเรื่องนี้ผมว่าน่าสนใจเพราะว่า
Zero bound for Stockholm
เขาได้พยายาม
S one one five immediately thank you.
แสดงมาตรฐานของทีมจากฝรั่งเศสความเป็นทีมมันค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นเนี่ย การล้มทีมดังไม่ว่าจะเป็นลิเวอร์พูลอาร์เซนอลลิเวอร์พูลเต็งหนึ่งเลยนะ อาร์เซนอลรวมทั้งแอสตันวิลล่าซึ่งเป็นทีมเซียนดังนั้น นะครับ โค้ช ล้มโค้ชฮอลแลนด์ล้มโค้ชสเปนสองคน ล้มอาร์เนสลอตล้มอูไนเอเมรี่ล้มมิเกลเตต้า เพิ่งเพิ่งบอกได้เลยว่าสามคนนี้มีอูไนเอเมรี่คนเดียวที่ประสบการณ์การเป็นโค้ชเนี่ย มัน ไม่ได้ด้อยกว่าหลุยส์เอนริเก้แน่หลุยส์เอนริเก้เนี่ยเคยได้แชมป์กับบาร์เซโลนาใช่ไหมครับ triple แชมป์ แต่ว่าประสบการณ์การทำงานเนี่ยเขาก็เหนือกว่าอาร์เตต้าแล้วก็สล็อตแน่นอนนั้นการวางแผนเราได้เห็นวิธีการเล่น การเล่นเพื่อเอาชนะนะครับการลบลบจุดแข็งคู่แข่ง นะครับ นั้นทำได้ค่อนข้างดีนะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่เรา มองว่าลีกชาวนามันไม่ชาวนาก็น่าจะไม่ใช่ชาวนากับงูเห่านะน่าจะเป็นชาวนาที่รวยมาก <laughs> ชาวนาเปเชนี่รวยมากนะลีกชาวนา นะครับเนี่ยเล่นแล้วเข้าชิงเป็นครั้งที่สองต่อจากโทมัสทูเคิลต่อหน้านัสเซอร์อัลเคไลฟีซึ่งเป็น เจ้าของทีมเปเชนะครับนั่นก็คือเรื่องหลุยส์เอนริเก้นะครับเอาอีกสักหนึ่งเรื่องนะครับอยากจะส่งท้าย คุณผู้ชมผมไม่ได้ดูแมนยูนะกับบินเบา เพราะว่าผมอยู่บนเครื่องพอดีแล้วเดี๋ยวทำคลิปส่งส่งทีมงานก่อนก่อนที่จะบินก็เลยจะเป็นเรื่องประมาณนี้นะครับ เอ่อหลักๆเนี่ยเป็นประเด็นอาร์เซนอลเลยเพราะว่า บี บี ซี เขาทำ list รายชื่ออาร์เซนอลต้องซื้อศูนย์หน้าเขาบอกเลยอาร์เซนอลต้องซื้อศูนย์หน้าซึ่งอย่างที่เราทราบดีอาร์เซนอลต้องซื้อ เขามีให้สามชื่อครับอิซัก เบนจามินเซสโกนะครับแล้วก็กิโอเคเลสของสปอร์ติ้งเด็กเก่ารูเบนอโมริมนะครับเออเขาบอกสามคนเนี้ย อิซักเนี่ยเขาบอกเป็น dream target คือเป้าหมายในฝันนะครับแล้วก็เป็นเป็นนักเตะกองหน้าที่ อาร์เซนอลอยากได้มิเกลอาร์เตต้าอยากได้แต่ราคามันติดตรงนี้นะครับเพราะว่ามันจะสูงไปถึง เจ็ดแปดสิบ ล้านปอนด์ ผมว่าไม่มีปัญหา เรื่องอิซักไม่น่าไม่น่าจะบรรยายสรรพคุณทุกคนยกนิ้วให้อยู่แล้ว ส่วนเบนจามินเซสโกนะครับจากไลป์ซิกเป็นเคยเป็นข่าวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเหมือนกันนานและหลายปีนะครับเขาบอกว่าเซสโก้เนี่ยอาร์เซนอลเกือบจะซื้อได้เมื่อซัมเมอร์ที่แล้วนะครับแต่มีปัญหานะครับแล้วอาร์เซนอลเองก็ไปติดต่อในเดือนมกราคมอีกครั้งหนึ่ง ก็ เรื่องของการเงินด้วยและอาร์เซนอลก็ไม่มั่นใจนะครับว่าจะ ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเบนจามินเซสโกเป็นตัวเลือกที่ผมเชื่อว่า น่าสนใจสำหรับอาร์เซนอลนะครับ ขณะที่คนหนึ่งก็คือ เกียวเซเลสนะครับ ศูนย์หน้าของสปอร์ติ้งซึ่งร้อนแรงมาก เขาบอกรูเบน อาโมริมก็อยากได้แต่ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีปัญหาเรื่องงบการเงินอยู่ต้องขายก่อนซื้ออาร์เซนอลไม่มีนะครับส่วนซูบิเมนดี้เนี่ยตามข่าวจาก แหล่งข่าวที่สเปนและอังกฤษที่ผมเช็คมานะ มีความเป็นไปได้ ค่อนข้างสูงครับ คืออาร์เซนอลจะซื้อซูบิเมนดี้มิดฟิลด์ตัวตัดเกม จะซื้อศูนย์หน้าตัวเป้า สองตำแหน่งเพื่อมาเติมในสิ่งที่มีอยู่ ที่มีคุณภาพอยู่ประ คุณภาพเกรดเกรด A เฉยๆก็แล้วกันนะ ยังไม่บวกนะครับเพราะการเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยมันแสดงเห็นว่ามันยังไม่ถึง A บวกหลายคนก็พอมาเล่นระดับทวีปเนี่ยมันมีปัญหามีความผิดพลาดไม่เนียบนะครับเพราะอย่าลืมว่าโทมัสปาเต้เนี่ย ไม่น่าจะได้ต่อสัญญาแล้วอายุสามสิบเอ็ดแล้วดูจากการเล่นล่าสุดก็ โดยเฉพาะนัดที่แพ้เปแอสเชล่าสุดเนี่ยมีความผิดพลาดอยู่ให้เห็นและอายุมากถ้าคุณซื้อซูบิเมนดี้มา เดคไลท์จะได้ขึ้นไปข้างบนได้มีคุณมีเมริโนอีกคุณสามารถจะเลือกตัวเลือกเยอะแยะไปหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่า น่าจะเป็นมิดฟิลด์ตัวรับนะครับอาร์เซนอลมองอยู่แล้วก็ ศูนย์หน้าตัวเป้านะครับเท็จจริงอย่างไรเดี๋ยวรอดูซัมเมอร์ก็แล้วกันนะครับคุณผู้ชมวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะขึ้นเครื่องไปอังกฤษแล้วก็จะเก็บบรรยากาศมาฝากคุณผู้ชมโดยเฉพาะยิ่งเส้นทางพาเลท แห่แชมป์ของลิเวอร์พูลนะครับผมมีหมดแล้วนะครับก็เคยไปแถวนั้นบ้างอยู่นะครับอยากจะเอามานำเสนอให้คุณผู้ชมได้ชม ไปพร้อมๆกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ